สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ อ่า เรามาดูเครื่องกันเลยจ้าเรามีรากผักชีเลยเดี๋ยวเราจะมาตำอันนี้ก่อนนะคะ มีรากผักชีสามรากแล้วก็มีกระเทียมสามกลีบจ้า เราจะมาตัดอันนี้ก่อนนะคะ เราตำก่อนเดี๋ยวจะมาทำกุ้ง ตัดให้มันเล็กๆก่อน ตำไว้ก่อนกุ้งยังไม่ได้สับเลยนะคะ กุ้งล้างน้ำสะอาดแล้วผ่าหลังเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้ตำง่ายๆนะคะ กระเทียมสามกลีบ เพราะว่าทำไม่เยอะ โอเคตำก่อนนะคะ เราไม่ใส่พริกไทยเม็ดนะคะ เราจะใส่พริกไทยป่น ใส่พริกไทยเม็ดแล้วกลิ่นมันมันแรงเกินไป ตำประมาณนี้เรามีกุ้งนะคะ กุ้งเดี๋ยวเราจะมาสับกุ้งก่อน กุ้งเราล้างน้ำสะอาดผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่าหลังเอาไส้ออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ทุบซะก่อน เดี๋ยวเราจะมาสับกุ้ง วันนี้ทำปอเปี๊ยะกุ้งจ้า เมนูนี้เป็นปีแล้วไม่ได้ทำนะคะ วันนี้เห็นกุ้งสวยดีก็เลย นึกอยาก เอามาทำปอเปี๊ยะกุ้ง เดี๋ยวเราก็สับเสร็จเราก็ใส่ครกตำเข้าไปเลยใส่เครื่องปรุงนะคะ ปอเปี๊ยะเราก็เตรียมไว้ละปอเปี๊ยะ ต้องทุบก่อนแล้วก็มาสับ เราจะสับไม่ละเอียดมากนะคะ สับไม่ละเอียดมากจ้ะ สับไม่ละเอียดมากนะคะประมาณนี้นะคะ โอเคจากนั้นก็ใส่ครกไปเลย ใส่ครกลงไปเลย โอเคขอเวลาล้างแป๊บหนึ่ง ใส่เครื่องไปแล้วนะคะก็มีพริกไทยไข่ขาวแล้วก็น้ำตาล ใส่น้ำมันงาไปนิดนึง ผงคนอนิดนึง ใส่ผงคนอนิดนึงนะคะ ตำใส่ครกไปเลยกุ้งก็ใส่ครกไปเลยนะคะตำไปเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน น้ำตาลครึ่งช้อนชาพริกไทย ไข่ขาว ผงคนอนิดนึงน้ำมันงานิดนึงนะคะ ใส่ลงไป โอเคประมาณนี้ ตักออกก่อน ตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ โอเค ส่วนนี้เราก็จะมีแผ่นปอเปี๊ยะในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยจ้ะ แล้วก็มีไข่แดงแยกไข่แดงไว้ตั้งหากเอาไว้ห่อ เอาไว้ทาปอเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยนะคะ เตรียมแผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะ ใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งลงไปนะคะ เราจะทำแผ่นเล็กๆ เอาแผ่นเล็กๆนะคะ เราไม่ทำแผ่นหนาๆนะคะ ทำแผ่นเล็กๆพอ โอเค ม้วนก่อนนะคะ ทีนี้ก็พับ ทาไข่ก่อน ทาไข่ก่อนนะคะ ทาไข่ พับก่อน ม้วนไปเลยจ้า ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทำอีกสัก สองแผ่นให้ดู นะคะ ทาไข่ก่อน พับเข้าไปแล้วก็ม้วน พับด้านข้างด้วยนะคะ พับด้านข้าง เสร็จก็ม้วนเลย ทาไข่ โอเค เดี๋ยวทำ ทำให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทำต่อนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเพราะว่าต้องใช้เวลา เดี๋ยวจะมาทอดอีก โอเค เปิดไฟ เดี๋ยวเราจะมาทอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดเลย ใส่น้ำมันลงไป มาจ้าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่ลงไปเลยจ้า โอเคได้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ สวยงามมากเลยจ้า สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เหลืองแล้วจ้า เหลืองแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยนะคะ มาจ้า ปอเปี๊ยะกุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานแล้วจ้า จะทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ก็ได้ หรือจะทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า